ครับสำหรับวันนี้ก็มาต่อที่ส่วนที่2นะครับ ในเรื่องของพรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล 2537 นะครับส่วนที่ 2 ก็คืออำนาจหน้าที่ของสภาตำบล นะครับสภาตำบลมีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบลตามแผนงานโครงการและงบประมาณของสภา นะครับเสนอแนะส่วนราชการในการบริหารราชการและก็หน้าที่อื่นที่กฎหมายกำหนด โดยสภาตำบลนะครับอาจดำเนินการภายในตำบลได้ดังนี้ 1 คือจัดให้มี น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร 2 จัดให้มีและบำรุงรักษาทางน้ำทางบก 3 จัดให้มีและรักษาทางระบายน้ำ รักษาความสะอาดถนนทางน้ำทางเดินรวมทั้งการกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล นะครับ 4 คุ้มครองดูแลและบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 5 บำรุง และส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร 6 ส่งเสริมการพัฒนาสตรีเด็ก เยาวชนผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับมาตรา 25 กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ ประจำตำบล ต้องไม่ เป็นผู้มีส่วนได้เสียไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ในสัญญาที่สภาตำบลนะครับ สัญญาที่ทำกับสภาตำบลที่ตนดำรงตำแหน่ง ซึ่งหากมีส่วนได้เสียนะครับหรือซึ่งก็คือฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติวรรคหนึ่งให้ผู้ว่านะครับ ราชการจังหวัดสั่งให้บุคคลดังกล่าวออกจากตำแหน่ง ถ้าเป็นกำนันก็ออกจากตำแหน่งกำนันนะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านโดยให้ถือว่าเป็นการให้ออกจากตำแหน่งเพราะบกพร่องในทางความประพฤติ นะครับตามมาตรา 12 วงเล็บ 7 นะครับมาตรา 25 ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านจะต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาตำบล ในการจัดทำโครงการหรือแผนงานนะครับจะต้องให้คำนึงถึงแผนพัฒนาตำบลนั้นด้วยในการปฏิบัติหน้าที่ของสภา ตำบลให้ประธานสภาตำบลเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินกิจการของสภาตำบล และในส่วนของการทำนิติกรรมของสภาตำบลนะครับให้ประธานสภาตำบลเลขานุการสภาตำบลและสมาชิกสภาตำบลอีก1คนร่วมกันมีอำนาจในการทำแทนสภาตำบลนะครับซึ่งก็คือ3คนโดย การกระทำนิติกรรม นะครับให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย เมื่อได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่าสภาตำบลอาจทำกิจการนอกเขตสภาตำบลก็ได้ ซึ่งจะทำได้ก็เมื่อได้รับความยินยอมจากสภาตำบล หรือหน่วยงานบริหารราชการส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องและมีความและกิจการนั้นเป็นกิจการที่จำเป็นจะต้องทำ ส่วนที่3ก็คือรายได้และรายจ่ายของสภาตำบลนะครับสภาตำบลมีรายได้ซึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดสรรให้ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับอบจ.จัดสรร งบประมาณให้สภาตำบลดังนี้ 1 ก็คือภาษีบำรุงท้องที่ภาษีโรงเรือนที่ดินภาษีป้ายอากรการฆ่าสัตว์ 2 ค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตค่าปรับ 3 ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการพนัน 4 ภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับ 5 ภาษีสุราและ ภาษีสรรพสามิต 6 ภาษีและค่าธรรมเนียมรถยนต์ล้อเลื่อนนะครับซึ่งเหล่านี้ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดสรรให้นะครับซึ่งในทุกปีงบประมาณให้รัฐบาลจัดสรรให้แก่สภาตำบลเป็นเงินอุดหนุน นะครับและก็ สภาตำบลก็อาจจะมีรายได้ดังนี้คือรายได้จากทรัพย์สินของสภาตำบลรายได้จาก สาธารณูปโภคของสภาตำบลทรัพย์สินที่ผู้อื่นอุทิศให้เงินอุดหนุนและรายได้อื่นที่รัฐจัดสรรให้และ 5 คือรายได้อื่น ที่มีกฎหมายกำหนดให้เป็นของสภาตำบล มาตรา 32 นะครับรายได้ของสภาตำบล ไม่ต้องเสียภาษีนะครับโดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกาตามประมวลรัษฎากรและก็ไม่ต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน มาตราที่ 33 สภาตำบลอาจมีรายจ่ายดังนี้รายจ่ายของสภาตำบลมีอยู่ 10 ข้อด้วยกันนะครับก็คือเงินเดือนค่าจ้างเงินค่าตอบแทนอื่นค่าใช้สอยค่าวัสดุคุรุภัณฑ์ ค่าที่ดินสิ่งก่อสร้างค่าทรัพย์สินอื่นค่าสาธารณูปโภคค่า เงินอุดหนุนหน่วยงานอื่นและก็รายจ่ายอื่นตามข้อผูกพัน ตามกฎหมายนะครับมาตรา 24 เงินค่าตอบแทนประธานสภาตำบล รองประธานสภาตำบลสมาชิกสภาตำบลและเลขานุการสภาตำบลให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย งบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของสภาตำบลให้จัดทำเป็นข้อบังคับนะครับถ้าเป็นสภาตำบล ตามระเบียบและวิธีการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดถ้าในระหว่างปีงบใดรายจ่ายไม่พอ นะครับไม่เพียงพอในการจ่ายก็ให้จัดทำข้อบังคับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม และเมื่อสภาตำบลจัดทำร่างข้อบังคับงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรืองบประมาณเพิ่มเติมเสร็จแล้วก็ให้เสนอให้ นายอำเภอเป็นผู้อนุมัตินะครับผู้ที่อนุมัติข้อ บังคับเกี่ยวกับงบประมาณของสภาตำบลก็คือนายอำเภอ ถ้าข้อบังคับงบประมาณ ออกไม่ทันในปีใหม่ นะครับในปีนั้นไม่ทันก็ให้ใช้ข้อบังคับในปีที่ผ่านมาไปพลางก่อน โดยให้กระทรวงมหาดไทยวางออกระเบียบว่าด้วยการคลังการงบประมาณการรักษาทรัพย์สินการจัดหาผลประโยชน์ทรัพย์สินการจัดหาพัสดุ การจ้างเหมานะครับและกระทรวงมหาดไทยก็จัดให้มีการตรวจสอบการคลังการบัญชีและการเงินอื่นๆของสภาตำบลด้วย ส่วนที่4นะครับการกำกับดูแล มาตรา 38 นายอำเภอมีอำนาจกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของสภาตำบลตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับทางราชการ ซึ่งในกรณีที่ปรากฏว่าการดำเนินการของสภาตำบลเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่ง อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการนะครับนายอำเภอมีอำนาจที่จะยับยั้ง การดำเนินการดังกล่าวไว้เป็นการชั่วคราวและรายงานให้ผู้ว่า ทราบเพื่อที่จะวินิจฉัยในกรณีที่ผู้ว่าเห็นว่าการดำเนินการของสภาตำบลไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับผู้ว่าราชการมีอำนาจสั่งให้สภาตำบลระงับการดำเนินการดังกล่าว ในกรณีที่ผู้ว่าเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปโดยชอบ ไม่ได้ขัดต่อกฎหมายให้ผู้ว่าจังหวัดสั่งเพิกถอน การยับยั้งของนายอำเภอนะครับในวรรค 2ถ้านายอำเภอไม่รายงานผู้ว่าราชการจังหวัดภายใน15วันนับแต่วันที่ยับยั้ง ก็คือยับนายอำเภอเห็นว่าการกระทำอาจเป็นไปโดยมิชอบแต่ไม่ได้รายงานผู้ว่าภายใน15วันนับตั้งแต่วันที่ยับยั้งหรือผู้ว่าราชการไม่วินิจฉัยภายใน30วันหลังจากนายอำเภอรายงาน นะครับให้การยับยั้งของนายอำเภอและอำนาจสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอันสิ้นสุดลง ก็คือถ้า นายอำเภอเห็นว่าการกระทำการดำเนินการของสภาตำบลเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ไม่ได้รายงานภายใน15วัน นะครับหรือ ผู้ว่ารายงานไปแล้วผู้ว่าไม่วินิจฉัยภายใน30วันนับตั้งแต่วันที่รับเรื่องจากนายอำเภอ ก็ให้การยับยั้งของนายอำเภอรวมทั้งการสั่ง อำนาจในการสั่งของผู้ว่า ราชการเป็นอันสิ้นสุดลงนะครับ มาตรา39หากปรากฏว่าสภาตำบลทำการฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิภาพของประชาชนหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอาจสั่งให้ยุบสภาตำบล ได้ตามคำเสนอแนะของนายอำเภอและเมื่อผู้ว่า สั่งยุบสภาตำบลแล้วให้สภาตำบลยังคงประกอบด้วยสมาชิกสภาตำบลในตำแหน่งทั้งหมดจนกว่าจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบลซึ่งได้รับเลือกตั้งใหม่มาแทน นะครับนั่นคือ ในส่วนของสภาตำบล